มิงมิงมาแล้วจ้า
เฮ้ยพี่หมิง พี่หมิง มาดูนี่มันคือไข่อะไรป๊าป๊าเห็นไข่
ไม่รู้
จริง ไม่เชื่อเหรอ อุ้ย นี่ไง พี่หมิง มันเหมือนก้อนหินที่ชินจังเขาหาเจอเลยอ่ะ พี่หมิง มาดู ดูสิ เฮ้ย นี่มันต้องเป็นหินประหลาดแน่เลยหินอะไรมันหน้าใหญ่กว่าลูกนี่ดูสิ มองไม่เห็นหน้าหนูเลยอะ
ไปได้ไงอ่ะลูก
โอ้ย เอาพี่หมิงดูมันคือหินอะไรดู ดูสิ
เห็นป่ะ
อุ้ยดูดีๆจับดู
รูปรถ
โอ้ย แย่แล้วดิ มันแค่หินธรรมดาแหละป๊าป๊าว่า ใช่ไหมลูกว่าใช่ไหม มันน่าจะเป็นหินธรรมดาเนาะ
อาบ้าหินพานานาไม่มีอะไร
เฮ้ย พี่หมิงอยู่เฮ้ยพี่หมิงพี่หมิง อุ้ยหินมันขยับได้พี่หมิง เฮ้ย เฮ้ย พี่หมิงพี่หมิงทำไงดี เราต้องวิ่งไปหลบก่อนแล้วไปเร็ววิ่งเร็ว
มันตัวเล็กแค่นี้
ตัวเล็กอะไรตัวตั้งใหญ่ดูดิเร็ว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  วิ่งเร็ววิ่งเลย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 วิ่ง มาแอบข้างล่างเร็ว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 พี่หมิง ตรงนี้เร็ว เฮ้ยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มาลังแต
มีรังแตนด้วยเหรอ เฮ้ยพี่หมิงดูมันเดินมาแล้วอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งขึ้นไปดูดู เฮ้ย ทำไงดี ป๊าป๊าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโยนหินไป เป็นไงล่ะ มันธรรมดาที่ไหนล่ะ
อันนี้ทำอะไร
เฮ้ย เราจะทำยังไงดีจะออกจากสนามเด็กเล่นนี้ได้
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยป๊าป๊าว่ามันเป็นแปลกๆแล้วนะพวกก้อนหินพวกนี้หนูลองโยนก้อนหินไปอีกสิ มันจะโผล่มาอีกไหมอะ ลองดูดิโยนไปทางนู้น